ฮัลโหล
เออ พรุ่งนี้มีวิชาครูเพ็ญศรีป่ะ
อะไรของนาย เรียนมาเข้าอาทิตย์ที่สามแล้วจำไม่ได้หรอ
ตารางเรียนฉันหายอ่ะ ก็เลยโทรมาถามเธอนั่นแหละ
อ๋อ พรุ่งนี้มีตอนบ่ายนะ วิชาของอาจารย์เพ็ญศรีอะ
อ๋อ แล้วเธอทำอะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวว่าจะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ทำงานนั่นแหละ
ฮะ วันนี้เธอจะสตรีมเหรอ
ไม่ไม่ วันเนี้ยฉันว่าจะถ่ายรูปลงอินสตาซิม เดี๋ยวนะ นายรู้ได้ไงว่าฉัน stream
เออ เปล่าเปล่าเปล่า จะรอดูรูปนะ
เฮ้ย เดี๋ยว เอ้า วางสายไปละ แปลก แปลกมาก คนเรียนเก่งแบบจาฟาทำไมถึงลืมว่าตัวเองจะเรียนอะไรวะ เฮ้อแต่ก็ช่างเถอะ ไม่ใช่เรื่องของเราซะหน่อย แก คาบเรียนเมื่อเช้าอ่ะ เรียนไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เออจริง อาจารย์สอนเร็วมากเลยอ่ะ เหมย หลังเลิกเรียนไปหาไอติมกินกันปะ เออเออ เอาดิ อากาศก็ร้อนเหลือเกิน รับอะไรดีคะ อืม เอารสโกโก้ค่ะ หนูเอารสมะนาวค่ะ แก พรุ่งนี้ยังไงเนี่ย พรุ่งนี้ทำไมหรอ ฉันลืมแล้วอ่ะ ก็ที่ฉันจะไปบ้านแกไงเหมย แกลืมแล้วหรอ อ๋อ ก็นึกว่าเรื่องอะไร แกว่างแกก็มาดิ อ้าวเหมยพอยต์ มากินไอติมกันเหรอ ใช่จ้ะ เออ เราขอนั่งด้วยคนนะเหมย อืมอืมนั่งเลย พวกเธอสองคนนี่สนิทกันเหรอ อืม ใช่ พวกเราสนิทกันตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เรากับลินน่ะ แวะมาหาอะไรกินกัน ฝนมันตกก็เลยแวะเข้าร้านนี้มานั่นแหละ แต่จะว่าไป ตอนอยู่ที่โรงเรียนเราไม่ค่อยได้คุยกันเลยเนาะเหมย อืม ก็จริงแหละ คนฮอตอย่างเธออ่ะคงจะยุ่งมากเลย คงไม่ได้คุยกันหรอก แถมเป็นหัวหน้าห้องด้วย โธ่ไม่ขนาดนั้นหรอก ก็คุยได้ เหมยก็มาคุยกับเราบ้างสิ โอเคจ้ะ เออ งั้น จีอากับลินอ่ะขอตัวก่อนนะเหมย พอดีว่ามีธุระอะ อ๋อ โอเคโอเค เหมย แกจะไปคุยดีกับพวกนั้นทำไมอ่ะ ไม่มีไรหรอกมั้งแก อ๋อยแก คิดว่าพวกนั้นน่ะมันจะมาคุยกับเราเหรอฮัลโหล ทำไมอ่ะ จีอาร์ก็คุยปกตินะ ก็ไม่เห็นมีไรนี่พอย แกเพิ่งเข้ามาเทอมสอง แกไม่รู้อะไร พวกนั้นน่ะหัวสูงจะตาย อยู่ดีๆมาคุยกับแกกับฉัน แปลกมากอ่ะ มันต้องมีอะไรดิ มันไม่มีอะไรหรอกแก พอยแกคิดมาก เออ แกก็คอยดูไปละกัน วันก่อนที่แกบอกว่าแกเห็นจาฟากลับบ้านกับเหมยอะ ฉันว่าแกตาฝาดแหละ หยิ่งๆอย่างจาฟาเนี่ยนะ จะลดตัวไปคุยกับคนอย่างยายเหมยอะ จริงนะ จีอาร์ วันนั้นฉันไปกินข้าวแล้วก็เห็นจาฟ้าเดินมากับเหมยอะ แกชัวร์ใช่ปะ เออ ฉันชัวร์ งั้นคงแค่บังเอิญแหละ วันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปร้านไอติม แค่หาที่หลบฝนแค่นั้น แต่เราก็เห็นพวกมันนั่งกันอยู่สองคนนี่ คือฉันก็ไม่แน่ใจหรอกจีอา ฉันก็เห็นแค่ครั้งเดียวนั่นแหละ แต่ฉันอะเห็นว่าแกชอบจาฟ้ามาก ฉันก็เลยเอามาบอก ขอบใจมากลิน แต่ก็นะ ขนาดฉันน่ะ จาฟายังไม่อยากจะคุยเลย อย่างยายเหมยอะเฉิมก็เฉิม อย่าหวัง เฮ้อ ก็จริงแก ใครจะเป๊ะปังเท่าแกอีกอะหึ <laughs> ลิน แกว่ายายเหมยนี่หน้าตาคุ้นๆปะ อืม ทำไมอะแก หน้าก็ปกตินะ คุ้นจากไหนอะ อืม ไม่รู้ดิ แต่ฉันว่าหน้านางคุ้นๆว่ะ แกก็รู้ใช่ปะลินว่าฉันอะก็ stream เกม มันก็ต้องเห็นผ่านๆ แต่มันมีอยู่คนนึงอะที่หน้าคุ้นมาก หน้าเหมือนยายเหมยเลยเว้ย แต่ไม่รู้ว่าจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าคนนั้นอะเขาหน้าสวย สวยแบบ เออสวยเลยแหละ แล้วเขาก็ไม่ได้ใส่แว่นเหมือนยายเหมยด้วย ส่วนผมนั้นก็ไม่รู้ว่าผมจริงหรือว่าใส่วิก แกต้องมาเห็นเองอะลิน อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว งั้นถ้าแกเห็นอีกครั้งหนึ่งอะ แกก็ screenshot หรือว่า cap หน้าจอมาให้ฉันดูก็ได้ เดี๋ยวฉันจะได้บอกว่าเออมันใช่คนเดียวกันหรือเปล่า เรื่องสังเกตคนอะไว้ใจฉันได้เลยเว้ยแก โอเคแก แต่ฉันว่าคงไม่หรอกมั้ง เด็กเรียนอย่างยายเหมยเนี่ยนะ จะเล่นเกมจะ stream เกม ไม่เห็นแววเลย หน้าตาก็ไม่ได้ เอาลิน มันก็ไม่แน่นะเว้ย เด็กเรียนอ่ะเขาก็เล่นเกมกันทั้งนั้น เดี๋ยวนี้เกมมันเข้าถึงทุกคน อย่างฉันอะเป็นหัวหน้าห้อง ฉันยังเล่นเกมเลยแก เออ ก็จริงนะ แต่ฉันอะไม่ค่อยได้เล่นเกมหรอก ส่วนมากก็แค่แชทกับแฟนแค่นั้นแหละ แล้วเนี่ย โฮมยังไม่ทักมาอีก ฉันรอตั้งนานละ สงสัยไปเตะบอลแน่เลย เอาน่า แกก็ไม่ต้องไปโทรเช็คอะไรตามโฮมมากหรอก ให้โฮมมันอยู่กับเพื่อนบ้าง ที่โรงเรียนมันก็อยู่กับแกตลอดนี่ลิน เออเออเออ แล้วนี่แม่แกไปไหนเนี่ยจีอาฉันยังไม่เห็นเลย แม่ฉันน่ะเหรอ อยู่ข้างล่างแหละ เดี๋ยวก็คงขึ้นมา แล้วแกหิวไหมลิน เดี๋ยวฉันไปหาอะไรมาให้กิน หืม ยังไม่ค่อยหิวเลยอ่ะ ฉันอาจจะอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวฉันจะกลับละ โอเค แก จี อาร์ วันนี้แม่ไปทานข้าวกับลุงเดวิลนะ ค่ะแม่ สวัสดีค่ะคุณอาจียอน ดีจ้า เดี๋ยวน้าไปก่อนนะสาวๆ โอเคค่ะ โอเคค่ะ จี อาร์ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะเว้ยแก เจอกันพรุ่งนี้ โอเค แกกลับดีๆนะลิน ฮ่า แล้วถ้ายายเหมยคือคนเดียวกันกับคนที่ stream ล่ะ ฉันจะทำยังไงดีนะ พอแต่งออกมา ก็สวยมากเลย แม่หนูกลับมาแล้วค่ะ โอเคจ้า วันนี้เรียนเป็นไงบ้างเนี่ยเหมย ก็ดีค่ะแม่ วันเนี้ยหลังเลิกเรียนอะไปกินไอติมกับพลอยมาแล้วฝนก็ตกหนักมากเลย นึกว่าจะไม่ได้กลับบ้านซะแล้ว <laughs> จ้า กลับดึกแต่ก็ต้องระวังตัวด้วยนะ เราอะอยู่บ้านกันสองคน คุณพ่อก็ไม่อยู่ หนูต้องดูแลตัวเองดีๆนะลูก กลับเย็นได้ก็กลับ อย่ากลับดึกเลย โอเคค่ะแม่ ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ หน้าตาอย่างหนูเนี่ย ไม่โดนข่มขืนแน่นอนค่ะ ตายแล้วลูกพูดอะไรเนี่ย ลูกแม่ออกจะน่ารัก <sighs> แล้วนี่กินอะไรมายังจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะทำอะไรให้กิน กินมาแล้วค่ะ ก็ระหว่างที่ไปกินไอติมนั่นแหละค่ะแม่ ยังไงเหมยขอไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวทำงานก่อนนะคะ โอเคจ้ะ อย่าหักโหมมากนะลูก แม่เป็นห่วง โอเคค่ะ เออ ว่าแต่วันนี้เราจะใส่ชุดอะไรดีวะ อืม ถอดวิกผมสั้นออกดีกว่า เอาผมจริงแล้วกัน เหมย ลูกมีคนมาหาจ้า เอ ใครวะ มาสักดึกดื่นเลย เยพอยเหรอ ก็แย่งกันไปแล้วนี่ จะมาทำไมนะ เฮ้ย นาย มาได้ไงเนี่ย